สวสวัสดีค่ะคณะรัฐมนตรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอธิบดีกรมอุตุด้วยค่ะค่ะจะดิฉันจุลีนะคะรายงานมาจากพื้นที่ของของภาคใต้จะรายงานสถานการณ์ฝนฟ้าและก็น้ำในในพื้นที่ค่ะท่านขา ค่ะค่ะค่ะคือเริ่มต้นมันมันเริ่มจากฝนขึ้นขี้ขึ้นขึ้นขี้ก่อนค่ะคืออ่ามันตั้งเขาอะค่ะมันตึ้งขึ้นขี้มาดำปี้แล้วก็พอสักพักก็มันเริ่มลงดอก ใช่ค่ะค่ะพอมันลงลงดอกพลอยๆค่ะยังไม่หนักมากลงเป็นดอกลงดอกลงมาค่ะ แล้วจากนั้นลงมาหลายหาเลยค่ะหาแรกคือหนักมากค่ะใช่ค่ะเม็ดเติบค่ะตกใส่หัวหัวแตกกับเม็ดเม็ดเท่าเท่าปลายนิ้วก้อยค่ะ ฝนฝนค่ะใช่ค่ะพอตกมาสองหาแล้วก็ หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนสภาพจากความรุนแรงกลายเป็นสอกแสกค่ะ ฝนมันก็เปลี่ยนเป็นตกสอกแสกสอกแสกแบบ ไม่สามารถที่จะออกไปทำมาหากินได้ก็คือ ตัดยางไม่ได้ขายของไม่ได้ ออกไปธุระไปนั่งแหลงที่หลาเรื่องเพื่อนเรื่องเพื่อนไม่ได้ค่ะใช่ค่ะท่านขา อืมน้ำระดับน้ำเหรอคะเอ่อเทียมน้ำเทียมหน้าแข้งค่ะค่ะค่ะสูงกว่าเอ่อตาตุ่มขึ้นมาหิดหิดเดียวค่ะ ทีนี้ทางทางน้องจุลีอยากจะฝากปัญหาของชาวบ้านว่าเอ่อคือชาวบ้านตัดยางไม่ได้ขายของไม่ได้ออกไปทำมาหากินไม่ได้ฝนตกทุกเดือนเลยนะครับปีนี้ตกสิบสามเดือนแล้วค่ะ ค่ะเมษาก็ตกเนี่ยพฤษภาตกอีกค่ะ เอ่อแล้วมันแบบเนี้ยชาวบ้านเดือดร้อนคือ เอ่อไหนๆที่รัฐก็มีข้อมูลบัญชีของชาวบ้านแล้วพอพอจะ โอนให้ชาวบ้านได้ไหมคะสักสักหลังละห้าพันก็ยังดีค่ะห้าพันก็ยังดีค่ะค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ หยอดหยอดมาได้ค่ะชาวบ้านชาวบ้านก็ไม่ขัดข้องเอ่อยินดี <laughs> ยินดีค่ะค่ะฝากฝากด้วยนะคะท่านค่ะเออเออบางนี้คือไม่ได้ทำไหลกันมานั่นแหละพอได้สักสี่ห้าพันก็พอแค้นได้ขึ้นมาหลาค่ะฝากด้วยนะคะตอนนี้ฝนยังสอกแสกอยู่เหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะ